หมูเด้งสูตรนี้นุ่มเด้งรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากไปลงมือทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆต้องมีเครื่องปั่นดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าต้องปั่นยาวๆหน่อย หมูบดห้าร้อยกรัม ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสองฟอง ซอสแม็กกี้ขวดเหลืองสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ พริกไทยปริมาณตามชอบ รากผักชีปริมาณตามชอบ ปิดเครื่องปั่นเลยค่ะ รอบแรกก็จะปั่นเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ปั่นเบอร์สองยาวเลยค่ะ ปั่นให้เนื้อเด้งเลย ลืมใส่แป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดก่อนสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ปั่นยาวเลยค่ะทีนี้ ปั่นให้เนื้อนุ่มฟูขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเตรียมต้มกันเลย หมูเด้งสูตรนี้คือรสชาติกลมกล่อมมากๆนะ ไม่ต้องเดือดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปั้นหมูเด้งลงไปเลย ปั้นแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลย พอฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ทิ้งไว้ก่อนสักห้านาที แล้วค่อยตักขึ้นน็อกน้ำเย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหมูเด้งสูตรนี้คือนุ่มเด้งอร่อยมาก ไปลองทำดูนะคะ